สวัสดีครับ ผม FourBe นักข่าวหน้าใหม่ ขอฝากเนื้อฝากด้วยนะครับผม วันนี้จะมาเสนอข่าว ธกส ออกมาตรการช่วยเหลือเกษตรกร และคนในครัวเรือน แก้หนี้นอกระบบผ่าน สาม สินเชื่อ วงเงินกู้รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ถึง หนึ่งแสน บาท พร้อมดอกเบี้ยผ่อนปลน เพื่ออาชีพเสริม นายธนารัตน์ งามวลัยรัตน์ ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและธกส หรือเรียกสั้นๆว่าธกส เปิดเผยว่าเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและบุคคลในครัวเรือน ที่ประสบปัญหาหนี้นอกระบบ ธกส จึงได้ออกมาตรการจัดการหนี้นอกระบบอย่างยั่งยืนจำนวน สาม โครงการประกอบด้วย หนึ่ง โครงการแก้ไขหนี้นอกระบบของเกษตรกรและบุคคลในครัวเรือน สำหรับชำระหนี้นอกระบบที่เกิดจากเกษตรกรลูกค้า คู่สมรส บุตร บิดา มารดาของเกษตรกรลูกค้า หรือคู่ของคู่สมรส ซึ่งอยู่ในอุปการะของเกษตรกรลูกค้า วงเงินกู้ไม่เกินรายละ หนึ่งแสน บาท เว้นแต่กรณีมีวัตถุประสงค์ในการสงวนที่ดิน ทำกินที่ลูกหนี้ ใช้ที่ดินในการจำนองไม่เกินรายละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ สิบสอง ต่อปี ระยะเวลาการชำระหนี้ สิบ ปี สูงสุดไม่เกิน สิบสอง ปี พร้อมรับสิทธิประโยชน์ ความคุ้มครองสินเชื่อกรณีเสียชีวิต รายละไม่เกิน หนึ่งแสน บาท และการคืนดอกเบี้ยในอัตราดอกร้อยละ สามสิบ ของดอกเบี้ยที่ใช้ชำระหนี้ สอง โครงการสินเชื่อชำระดี มีวงเงิน Smile Cash สามารถสำหรับลูกลูกค้าผู้กู้สินเชื่อตามโครงการแก้ไขหนี้นอกระบบที่ชำระหนี้ตรงตามระยะเวลาที่กำหนด และมีเหตุจำเป็นต้องใช้เงินวงฉุกเฉิน ทั้งนี้เพื่อป้องกันการก่อหนี้ นอกระบบของลูกค้า โดยสนับสนุนเงินเครดิตหมุนเวียนผ่านบัตร เอ ที เอ็ม ตามต้นเงินกู้ที่ได้รับชำระหนี้ตามโครงการแก้ไขหนี้นอกระบบสูงสุดรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ เอ็ม อาร์ อาร์ บวก วงเล็บ ศูนย์ถึงสาม ต่อปี ระยะเวลาชำระหนี้ไม่เกิน สิบสอง เดือนนับจากวันกู้ นอกจากนี้ยังได้รับสิทธิประโยชน์ผ่านการคุ้มครองสินเชื่อกรณีเสียชีวิตรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาททั้งนี้ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเกษตรกร ลูกค้าที่มีความต้องการสินเชื่อ สามารถแจ้งความประสงค์ขอสินเชื่อได้ผ่านช่องทาง ไลน์ Official บี เอ เอ ซี Family และ สาม โครงการสินเชื่ออาชีพเสริม เพิ่มรายได้ เพื่อสนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้กับลูกค้าผู้กู้สินเชื่อตามโครงการแก้ไขหนี้นอกระบบ ให้สามารถสร้างรายได้ เพิ่มขึ้นจากการประกอบอาชีพเสริม โดยผ่านการฝึกอบรมความรู้ หรือทักษะจากสถาบันการศึกษา หรือหน่วยงานของรัฐหรือเอกชน วงเงินกู้ระยะเวลาไม่เกิน ห้าหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ในช่วง หก เดือนแรก และตั้งแต่เดือนที่เจ็ดเป็นต้นไป อัตราดอกเบี้ยร้อยละ เอ็ม อาร์ อาร์ ต่อปี วงเล็บปัจจุบันอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ เท่ากับร้อยละ หกจุดห้า ระยะเวลาชำระหนี้ไม่เกิน สิบ ปี ระยะเวลาโครงการตั้งแต่บัดนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายธนารัตน์กล่าวอีกว่า เพื่อให้เกิดแก้เกิดการแก้ไขหนี้นอกระบบเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ตามหลักความนำ ความรู้นำ สินเชื่อตาม ธกส จึงได้สนับสนุนให้ลูกค้าผู้เข้าร่วมโครงการ ต้องเข้ารับการอบรม เสริมสร้างความรู้ การพัฒนาทักษะอาชีพต่างๆ กับศูนย์เรียนรู้ต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง ธกส ศูนย์เรียนรู้ สี่ห้าเก้า รวมถึงศูนย์พัฒนาความรู้พัฒนาอาชีพของหน่วยงานต่างๆ เพื่อเติมเต็มศักยภาพของลูกค้า สร้างโอกาสในการสร้างประกอบอาชีพหรือปรับเปลี่ยนการผลิต ทำให้เกษตรกรและบุคคลในครัวเรือนก้าวผ่านวิกฤต สามารถสร้างอาชีพและรายได้อย่างมั่นคงยั่งยืน โดยปัจจุบันมีลูกค้าเข้าร่วมโครงการ แก้ไขหนี้นอกระบบกับ ธกส จำนวน ห้าหมื่นหกร้อยสามสิบสี่ ราย คิดเป็นจำนวนเงิน ห้าพันแปดสิบห้า ล้านบาท ทั้งนี้ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดโครงการได้ที่ ธกส ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือที่ call center ศูนย์สอง ห้าสามตัว ศูนย์ แล้วก็ ห้าสามตัวนะครับผม หากใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ